บทสวดมหาสมัยสตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยามพระาวาสเกสุวิหารติปปะบีลาวัตุสมิ่งมหาวเนมะอาตาวิสุสังเทนสะสัตติงปัญจามเตหิพิกุสเตหิสเวเหวา,ารานเตหิทัสสหิจะโลกาธาตุหิเทวาตาเยปุยนะสนิปติตารุนติพระวันตังสพัพสัญญาพิกุสรัางกันจานาโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตระหุทัต โหสิอายังโขพักควาสเกสุวิหทรติเกียปิลาวัตตุสมิงมหาวะเนมหาตาพิคูสังเพนะสติงปัญจมาเตหิพิคูสติหิสเมเหวะอราหันเตหิทัสสหิจัโลกะทัสตุหิเทวตาเยปุเยนะสังติปติตาหุนติพักควันตังทัสนายะพิคูสังคันจายานุนะมยัมปิเยนะพิฆวาเตนุปัสสังกัมเมยามะอุปัสสังกามิตวาพักควัตโตสันติเกปัจจะอันเจกะคาทาทาเซยามาติ อาตโคตาเทวตาเสยหาปีนามาภละวาปุริโสสมิสมันชิตังวาพาห้างปัสสาเลยยะปาริสะปัสาลิตังวาพาห้างสมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวะเซสุเทเวสุอันตะละอิตาภะวะโตปตุปะปุระโตปนตุละห้างสุอาตโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาหางสุ เอกมันตังหิตาโคเอากาเทวตาภควัตโตสันติเกมางพาท่าอภาสิสมาหาสมยโยสัเป่าวานัสมิงเทวากายาสมมาคตาอ,อาคาตัมหิมังธรรมะสมัยังทักขิตาเยวะอราชิตะสังคันติอณาโคราเชวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาท่งอภาสิอัตตาภิกขโบสมาหังสุจิตัองอัตโนอุชุ กะมตากัาง,กางสุกสาระถิวะเนตาคินิคะเหตตาวาอินทริยานิลขันติปันทิตาติอทโคปราเทวตาพระควะโตสังติเกม,มาคาท่าภา,าสิเฉตตาขี้รังเฉตวาปะคีบรีคังอันอินะขี้รังโอหันจกมะเมชาเตจลันติสุทาวิละมาสักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติ อะราโคบาลเทวตาพระภวะโตสันติเกมังคาธาพาสีเกศีพุทธรัตนังคาตาเตนะเตคามมสันติอะปายาคูมิงปะให้อะมนุสสังเทหังเทวการยังปริปุเลสันติติอะราโคพระภาวะพิคูพมันเตศีเพียปุยนะพิคเวทะสะสุโลกะทาตุสุเทวตาสนิปปติตาหุนติต่ถาคาตังปัสสานายาพิคูสังคันจ่าเอปิเตพิค ขวีเอเสสุวัติสามาทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตตะปาระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภูเอเสสุเสยยะธาปิไมห้างเอตระหิเอเยปิเนภิขเวภวิสันติอนาคตะมัทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตตะปาระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเอสยยะธาปิไมห้างเอตระหิอารจิขิสามิ พิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิสามีพิกาเวเทวกายานางนามานิเทสิซามีพิกเวเทวกายานางนามานิต่างสุธาธะตัวซาทุก,กังมานสิกะโลธะพาสิซามีติเอวัมพันเตติขคเติพิคูพระคาวาโตปัจจสซซสมพระเขาวาเอตัภะโวจัต โลกะมนุกะซามีกะทะภูมมาตัสสิตาเยสิตาคีระาพะาลาปะหิตาสมาหิตาปุทุสีห้าวะทะรลนา โลมาห้างซาพิซัมภุโนโอทาตามะตะซาสุทาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสะสตเตยตวาวาาะวัเนกาปิละวัฏเวตตะโตอามมนติยสัทธาสาวะเกสาสนระเตเทว,วกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิโคเตจาอาตาปะามะกะรุงสุตวาพุทธจัสาศาสนาเตซัมปาตุลาหุชาานังอามานุสานัทสนาอักเปเกตตะ มัทคุงสหัสสร้างสัทธะสัตะตะลิงเอสตตังเอเกสหัสสร้านางอามนุสรานัทสัตมัทสูงอปเปเกนัตตะมัทคุงทิสฎาสัพพาหภูดาหุงตันจ่าสัพพังอภิญญายะวาคิวาคิจาวะนัจคุมาตัโตอมามันตยาสิตัดท่าสาท่าสาวเกซา,าสเนระเตเทวกายาภิกันตาเยวิชานาถะพิกาเวทิกาโบยเยโวห้าง กิตติยามีคิราหิอุดอานุปุพาโซสตัตตาสหซาวะยะฆ่าภูมิมากับิละวัตถวาอิทิมันโตชุติมัโตวะนวันโตยะสัสิโนโโมทมามน,นาภิกามุ่งพี่คู้นูนางสมิติงว่านางฉัชฉัาสหะซ่าเหเมวตายะขาน,าน,าานาาาันัตะไวโนที่มันโตชุติมัโตวะนวันโตยะสัสิโน โมธแมนนาพิกามุ่งพี่คู่นางสมิติงว่านางสาตาคิลาติสหัสไซยะค่านานาตะวานิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธแมนนาพิกามุ่งพี่คู่นางสมิตจริงว่านางอิเจเตโสรสหัสสาเนี่ยค่านานัตะวานิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธแมานาพิกามุ่งพี่คู่นางสมิติงว่านางเวซามิตาปัญจสหตา ยักข่านานัตตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนัวันโตยัสสีโนมมทมานาวิกามุงพิคูนางสามีจริงว่านางคุมพิโลราชกะฮิโกเวปุรัสสาวนิเวสนางพิญโยนางสหัสถสัตสหัสสร้างยักขานางปะิุปะลุปาสติคุมพิโลราชกะฮิโกโศปาคะสามีจริงว่านางปุริมันจาทิสาราชาทัตตะรัตโถปัสสาสติ คันทพานางอาทิปฏิมหาราชายสัศดีโสปุตตาปิตาสาะพะวูอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชติมันโตวันวันโตสัศสีโนโมทมานาธิกามุ้วิคูนางสามิจิงว่านางทักขีนันจาที่สร้างราชาวิลุวิลุนโหวัปะสาสติกุมพันพานาอาทิปฏิมหาราชายสัศดีโสปุตตาปิตาสาภพะวูอินทนามามหาพรา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัศสิโนโมโทมานาภิกามุงพิกูนางสม,มิติงวันางปัญชิม,มันจากที่สังราชาวิรุปโขปัสสาสติ นาคานาธิปติมหาราชัยอัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวยทนามามหาพลาอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตอัสสิโนโมทมานาบิกามงพิคุนางเสมิติงวนาอุตรันจาริสังราชากุเวโลตปัสสะสติยะข่านางธิปติมหาราชัยอัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวยทนาามามหาพลายอิธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตอัสสชิโนโมทมานาบิกามงพิกูนางสมิติงวนาปุริสัง ทัตตัลโถแทคิเนนะวิรุหะโกปจชิเมนะวิรูปะโขอะกุเวโลอุตตลังทิร้างจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาตจตุโลทิร้างทัตทัตละมานาถังสุวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจิกาทัสะจะทาไมยากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิทูโตจะหะสันทะโนกามาเศโทจักกินุคันทุอิคันทุจัก ะนาโธโอปามโยจเทวสู้โตจะมาตาลิติตาเซโนจคันทัโพโพนาโรราชาชนะโสพโอะาภูปันจะสิโเจวะติมพระลูสุริยะวัชชา,าเอเตจันเยสาราชาโนคันทัพาสหราชุกิโมธมานาภิกามุ่งพิกูุนางสาม,มิิติงว่านางอัฐาคู นาภาษานาคาเวสาลาสัสหตันตาาิกากรรมภารสะลาะะะลาอาคูบายาคาสหายาติพิยามุณนาทะละพัตะลธาจาอ,อาคูนาคายาสาซิโนโเอเอราวันโนโมหานาโคบโบโศปาคะสามิติงว่านางเยนาคาลาเชตหาสาทะาลันติทิพาธิชาปัจขิวิสุทธากคู่เวหาสาย,ยาสาเตนวานามชาปัตตา จิตตาสุปันาอิติเตสะนามาอภัสยันตธานาคะราชานามาสีสุปันาโตเขมะมากาสีพุทโธสันหาหิวาจายหิอุปะวะหะยันตานาคาภุปันาสรณะมากังสูพุทธังทิตาวาชิราหัตเถนะมูทังอสุราสิตาขัดตะโลวาสาวาเสเตอิติมันโตยสะสสนโนกาละกัญชามหาพิสมาอสสุราเท ทาณเวคาสาเวปจิตีสุจิติสามหาราธโธมุณณม,มุจีสหสตันจาพริพุะตาุนางสาเพเวโรจานามนกาสะานอาคีตาวาพระลินเนเสนางลาหุพัทธมูปาขมูงสม,มยโยธาน,นีพระทันเทพิขุนางสมมตติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะาเนชโวโยตถาขมูงวัุณาวรุณาเทวา,า,วา,า,ทวาโสโมจะ ยสะสาสหเมตาการุณาไกยิกา,กาอาคูเทวา,าสัศีโนท้าเสเตสทานกายสัพพินาตว,วันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนวันโตสัศีโนโมถ้ามาวิกามุ่งพิคุนงังสมิติงวะนงังเวทูจะเทวาสหรลีจะเอะสามานาจัต ทุเวยะมาจันทสุปนิเสเเวาจันทมาคูบุรักิตาสุริยสุปนิสสาเเวาสุริรยปะคูบุรักิตากขัตานีปุรับุรักิตาวาอาคูมทาทะวะลาหากาวะสุนางวะสวะสาวโวโูเสถสกกปาคาปุสุปุรินทโททัเศเตสตสทากายาสาเพเนนาตนตะวนิโน อิท,ที่มันโตชุติมันโตนะวันโต as as na, อัสินโนโมธแมนาอภิกามุงพี่คู่นางสามิติงว่านางอาธาคูสาภูเทวาชาละมาคิสิขาริวะอาริทกาจะโลชาจามมาปุภะลิพาสิโนวารลุณาสหธรรมมาจะอาจุตาจากอาเนชากาสุเลย,ยารุจิลาอาคูอาคูาควาสาวเววนันเนสิโน พระเสสตสทากายาสเพนานะตะวันโโยที่มันโตสุติมันโตว,นวันวันโตรัสสัีโนโมทมะแมนาอภิการมงคพี่กู้นางสัมมิติงว่านาะงสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาขีดาปัททูสิกาอาคูอาคูาคมโนปัททูสิกาอัทาคูหะระโยเทวายสัโลหิตะวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยายัสสัีโน ทัศเตสธากายาสเพานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาติกามุ้งพี่คู่นางสามีจริงว่านางสุกาการุมหาการุนาอาคูเวคัปนักษาสหโอทาตะใครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสัทมาตาหาละพะชาบิสากาจยัสสิโนถักนายังอาคาปชุนโนโยโยดิสาอภิวัสวะวัสติ ถ้าเศรษฐสถากายาสเพนะตะวันนิโนที่มันโตสุติมันโตตะวันโตยาสัซีโนโมทมานาธิกามุ่งพี่ผู้นางสามิติงว่านางเคมียาดุสิทธายามากธากาจะหยาสัสซีโนสัมพิตากากราเศรษาโสสินามาจะอาสวานิมานาติโนอาคูอาทาคูปหลนิมิตาพระเสรษฐสถากายาสเพนะตะวันนิโนที่มันโตสุติมันโตัะวันโตยาสัีโนโมทมานาธิกามุ่งพี่ผู้นางสามิติงว่านาง เสเตีเทวานิกายาสเพนานตัตตะวานิโนานานามันวะเยนะอาคันชุ่งเยจันเยสาทิสาตหาปะวุฒาชาติมาขีลงังโภโอคะตินนะมามันาสะวังทักเขมโมคาตารังนาคางังจันทางวะ อะสีตาติตังสุพัมมาปารมาัโตจะปุตตาอิติอิทิมะโตสหสันนังสุมาโลติสโจสจะโสปาคาสามิสิงวานางสหสัสสะพัมมะโลกานามหาพัมมาพีติทติอุปันโนสุติมันโตพิสมากายโยะสัสีโนโสเทสะเทสะทะเศธาอิสลาอาคูบัจเจกาวาะวะสัตวติโน เตสันจะมาชาโตอาคาหาลิโตปาิวาริโตเตจ่าสัพเพอพิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมาลาเสนาธิกามีปัสสากัดกันหัสะมันที่ยังเอถาคันหัตถาพันทัตถาลาเคนะพันธมัดมุตมัทโวสามันตาปาิวาเลถามาโวมุจจินถาโกจิตะนินางอิติัาถามหาเสโนการหาเสนางอเปสัยปานินาสารมาหันจับ สรางกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทัทธนะเอันโตสวิชุโกสทาโสบาจจุภาวัติสังกุโทอสะยังวะเสตันจะสัพพางอภินญายัวววาวิตวานะจักขุมาตโตอามันตอิสัทธาสาวะเกสรเรนเตมาละเถนะอภิกันตาเตวิชานาถาวิคโว เตจะาอาตับประมมกะรุงสุตตวาพุทธศาสสนาวีจาลาเคหิปะกามุ่งเนสร้างโลมามหิอินชยุงสัพเพวิชาตาสังคามาพยาตีตายัตสิโนโมทันติสหภูเตหิจาวากาตเตช,ชิกชเนสุตาติห่วสวนมังคละสุตังอเซวนาจภารา,านางปันธิตาจะเซวนาปูชาจัปูชเนยนาง เอตัมม an ังคารโมตัมมังปฏิรูปะเทศสวาโซจะปุเพสจัปปะุญญตาอัตสัมปานิปะนิธิจะเอตัมมังคารโมตัมมังพระหูจันจะสิษฐจันจะสิปัญจะวิเนโยจะสุสิคิโลสุภาสิตาจะยาวาจเอตัมมังคารโมตัมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานาอุปัฏฐุปตะทาลัสสังกะโหนากรุลาะกัมมันตาเอตัมมังคารโมตัมมังขานั้นจะธรรมสยาจะยาตการนจะสังกะโหนาวัชานิกรรมานิกะ เอตัมมังคารมุตตังมาอารตีวิรตีปาปามาชปานาจัสังาโมเอาปมาณโทจะทำเมสุทับเอตัมมังคารมุตตังมาคาราวัวตานิวาโตจะสันตุที่กัญญูตากาเลนะคัมมสวรนังเอตัมมังคารมุตตังมาขันตีจะโสวจะสตาธรรมนานาจจะทัสนังกาเลนะธรรมัสสะกัชชเอตัมมังคารมุตตังมาตัปโปจะพัมมัสยันจะอริยสัจานังทัสนังนิพพานณสัจฉิกิริยาเอตัมมังคารมุตตังมาภูทธสสาโุกระธมิหิจิตตังยัสสานักกรรมบดีอัสกังวิรชังเขมัง เอตามังคลรมุตตามังเอตาที่สั้งนิกับตวานะสัวประธาตุปราชิตากับพะทาตโสทาโสถิงค่ะสันติาน,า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 ,นตาติสร้างมังคลรมุตตามันตี